หนูหนูหนู สวัสดีครับ ครับสวัสดี FC แฟนคลับครับนายต้นกล้าสุขุสุขคนครับ มื้อนี้นำผลงาน สาวน้อยวัย5 เดือนกว่านะครับ ยนถึงใจบ่ครับพี่น้องครับ สาวน้อย F1 นะครับ ลูกสาว Super X ครับมีใบพร้อมหลอด นะครับเริ่มเหนือลำตัวยาว ลึงสวยเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยจะน้อยก็เฮ็ดเขาแล้วตีเบอร์นะครับ พี่น้องสังเกตเบื้องลึงครับ ความย่นความหนาความลึกนะครับ นี่ครับ สวยงามบ่ครับพี่น้องครับ แผ่นหลังกว้าง ลำตัวยาวสีได้นะครับ สีได้นะครับ กกหางใหญ่ดีนะครับ เครื่องโบสใบหูโบสนะครับ นี่ลำตัวยาวนะครับ ใบหนาโกอินเตอร์ครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ดีนะครับ กระดูกใหญ่ดี ลักษณะท่ายืน ข้อขาแข็งแรงนะครับ ลำตัวยาวก็ว่าได้ครับ สวยจัดตัวนี้สวยจัดนะครับ มันถ่ายลำบึกเลยครับ โอ้ความยนสะออนบ่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ แอนอีกน้อยได้ทาเลยครับ รอทำเขา รอตีเบอร์ ทรงจด F นะครับ สุดจัดนะครับตัวนี้สุดจัด พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ 0644867066 ครับ 0644867066 นะครับ ยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกร ผสมเทียมนะครับ หลากหลายพ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่คือผลผลิตนะครับ ผลผลิตนะครับ เวลาเขาผสมก็บ่ต้องเสียดายเงินนะครับ ผลมันเกินคุ้มนะครับ สาวหนึ่งอยู่ทางในครับ ลูก HK 581พริกแดงนะครับ เนี่ยโอ้โหยืนเชิดมากนะครับ งามมากครับพี่น้องครับ ความยนต์นี่ ได้ลูก เนี่ย นมไข่ตึงเล่งดีครับ <laughs> รอใส่ขุมจัดท่าจัดทางฝึกสมาธิครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวดีนะครับแผ่นหลังกว้าง ตัวนี้ก็ไกลออกแล้ว ของเพิ่นนะครับนี่ของเพิ่นนั่นของผมนะครับ รอจับ สวยงามหลายครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ การผสมเทียมนี่ บ่ต้องย้านครับพี่น้องครับเพราะว่า ผลผลิตออกมานี่มันเกินคุ้มนะครับ สำหรับเกษตรกรกำลัง งัวกำลังเป็นสัตว์ต้องการผสมเทียมนะครับยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับ หลายพื้นที่นะครับหลายพื้นที่เพียงพี่น้องโทรมาจดเบอร์ให้ท่านครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับ ทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับมีหลากหลายพ่อพันธุ์นะครับ CY096 KF31 KF68 VL Lojo นะครับคองโก Super X นะครับ งามมากครับพี่น้องครับ นี่ สนใจสกิดมาได้ครับ 0644867066 นะครับ บรรยากาศ ช่วงค่ำนะครับ ช่วงค่ำ นี่ เป็นงัวที่ มัดกล้ามเนื้อนะครับดีนะครับย่น ปานลูกที่วายครับพี่น้องครับ โอ้โห พี่มันกับตอนเขาฟังแล้วครับ นี่ พี่น้องสังเกตเบื้องบันท้ายนะครับการจับของมัดกล้ามเนื้อนะครับพี่น้องครับ นี่คือความลึกครับ เด็ดบ่ครับ สาวหน่อยผมบอกฝากเลยอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ สวยงามหลายนะครับแข้งขาใหญ่ดีบันท้ายใหญ่ดี นะครับ บ่มีหม่องด่างจักหม่องครับ เอาวันนี้อำลาพาจากพี่จากน้องฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นายต้นกล้าเฮ็ดคลิปต่อไป วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ